สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ELDIY ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการแก้ไขปัญหาตัว printer HP ที่มีเสียงดังนะครับเกิดจากอะไรนะครับรุ่นวันนี้จะมาดู HP รุ่นเอ่อ นะฮะ อ่า HP InkAdvantage นะครับสามแปดสามห้านะครับตัวนี้อาการที่เอามาก็คือมีเสียงดังนะครับเครื่องใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่ามีเสียงดังนะครับเดี๋ยวเรามาดูเสียงกันก่อนนะครับอาการว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเอ่อจากที่ดูอาการกันไปนะครับผมไอตัวนี้นะครับอาการที่มันมีเสียงดังเนี่ยเกิดจากสายพานเครื่องนะครับสายพานเครื่องไอ้รุ่นพวกนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องสายพานค่อนข้างบ่อยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวิธีแกะเครื่องนี้ไม่ไม่ยากนะครับมันก็มีแค่การแกะน็อตสี่ตัวนะครับก็เปิดฝา ตัวนี้ออกเนาะ ซ้ายขวานะครับแล้วจะเห็นตัวหมุดที่มันเป็นน็อตนะครับหัวน็อตอยู่ตรงนี้ อ่านี่นะครับ น็อตอยู่ตรงนี้ หนึ่งนะครับ สอง ก็อยู่ตรงนี้นะครับสาม ก็อยู่ด้านหลัง นะครับสี่ก็จะมีตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยนะครับ ไม่ยากนะ แป๊บหนึ่ง อ่า โอเค จากนั้นฝาตรงนี้จะยกขึ้นได้นะ ฝาตัวนี้จะยกขึ้นได้แต่ว่าตัวนี้มันจะตึงหน่อยนึง นะครับตัวนี้จะตึงหน่อยนึง นะครับ เราก็สามารถยกออกได้ มันก็จะมีสายที่มันเป็นสายแพรอยู่นะครับสายแพรอยู่สองเส้นแล้วก็สายไฟ หนึ่งเส้นนะครับสามารถจับแล้วก็ยกออกได้เลยนี่ นะครับไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไว้ก่อน โอเคนะครับก็อาการตัวนี้นะครับเกิดจากสายพานถ้าสังเกตเนี่ยสายพานมันจะเห็นไหมครับมันจะหย่อนมาก นะครับจะหย่อนมาก อาการของการหย่อนเนี่ยจะเกิดได้จากสองตัวหนึ่งก็คือตัวสายพานเองนะครับ มีการยืดนะครับมีการยืดของร่องฟันของเขา นะครับ แล้วก็มาดูว่ามันยืดหรือเปล่านะครับสองก็คือตรงนี้นะครับจะมีการปรับค่าสปริงอยู่ นะครับจะมีการปรับค่าสปริงอยู่นะครับก็จะมีตัวน็อตตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเราดูแล้วเนี่ยว่า ว่าไอตัวสายพานเนี่ยร่องฟันมันไม่ได้ยืดนะครับถ้ายืดหรือว่าใกล้จะขาดนี่เราต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าอันนี้มัน จะดูมุมมันเนาะเวลามันวิ่งนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับมันวิ่ง เนี่ยมันอ่อนเวลามันวิ่งมันก็จะฟรีนะครับก็เดี๋ยวดูก่อน ถ้าจากที่ดูนี่มันก็พอได้นะครับร่องเฟือง นี่ครับ นะ ร่องเฟือง ร่องเฟืองมันก็ไม่มี ก็ไม่มีตัวที่มันจะขาดนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาปรับตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาปริ้นงานดูนะครับวิธีปรับก็แค่หมุนหมุนตัวนี้ขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีสปริงดันอยู่แล้วนะครับให้เฟืองมันยืดนะเดี๋ยวเพื่อนดูนะครับเราก็จะหมุนตัวนี้ขึ้น ปั๊บ อ่า อ่าสายเริ่มตึงเห็นไหมครับ นะครับสายเริ่มตึงแล้วนี่ สายเริ่มตึงแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามามามาจับตัวนี้นะครับผมพอมันตึงแล้วปุ๊บเราก็หมุนให้มันแน่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะจับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันจะจับได้ไหมครับเห็นไหมครับมันทำให้สายมันหย่อนหรือว่ามันตึงได้ นะครับมันอาจจะล้าได้นะครับตัวนี้นะครับ เราก็ปรับให้มันตึงเนาะตึงพอดี นะครับเดี๋ยวเราก็ไปขันน็อตยึดตัวนี้แล้วก็ประกอบแล้วก็เรามาเทสดูนะครับผมอาการนี้เนาะเดี๋ยวเราสักครู่นะครับ ผมลองดูก่อน นะ รุ่นนี้ก็แกะไม่ยากนะครับน็อตน็อตสี่ตัว นะครับก็ใส่เห็นไหม ใส่เข้าไป สายแพรตัวนี้อาจจะใส่ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าสายมันค่อนข้างที่จะสั้น นะครับโอเค จากนั้นแล้วก็ ขันน็อตคืน โอเคครับผมตอนนี้เดี๋ยวเรามาเทสกันดูเลยนะครับ อ่า โอเค ไม่มีเสียง ดังละเดี๋ยวลองคลีนดูนะครับ โอเคครับไม่มีเสียงฟรีของสายพานแล้วนะครับ โอเคน่าจะได้แล้วแหละ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่ยากนะครับแต่ถ้ามันยืดหรือว่ามันใกล้จะขาดนี่แนะนำต้องได้เปลี่ยนนะครับ อันนั้นต้องได้เปลี่ยนแต่ว่าไอ้ตัวนี้ตัว สปริงเขาอ่อนไปเนาะ เราก็สามารถปรับได้นะครับมันมีตัวปรับอยู่นะครับไม่ยาก อ่าได้ละ โอเค อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Easy Lifestyle and DIY ในการทำคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ